27 22 27มีแต่ตัวงามเนาะ มันมาจากไสคืองามเลย
มาจากรัตนะ
รัตนสุรินทร์เนาะบู๊ยพี่น้องตาแต้มแจ่มจำอัตลักษณ์ได้เลย2 2 27เนาะ27งามงามพี่น้องตัวนั้นงามเป็นแม่สาวสวยหุ่นดีโค้งสร้างใส่ได้เลยสูงประมาณ135บวกเลยพี่น้องตัวนั้น40ได้เนาะโอ้140ได้งามเลยพี่น้องตัวนั้นงามงามตัวนี้22ตัวนี้ก็หุ่นดีสีดีต้นตัวดีเนื้อหนังดีได้มาหลายบ่ครับเฮา สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร คลิปนี้เปิดคลิปกับควายงามของหอยฟูกเพิ่นงามงามพี่น้องเพิ่นกำลังมาต่อรองควายหน่อยแม่สาวหน่อยงามๆพี่น้องเนาะต้นโตดีดี หอยฟูกสวัสดีครับ สวัสดีครับหอยฟูกเปิดเท่าไหร่ เปิดเท่าไหร่ 25,000งามพี่น้องเนาะเป็นควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะสายเลี้ยงเพิ่นได้เลยพี่น้องเนาะเป็นควายเลี้ยงเพิ่นสูงอยู่ประมาณ125บวกเป็นต้นโตดีดีเนื้อหนังดี 25,000 พี่น้องเบิ่งราคาควายมื้อนี้แล้วพี่น้องผมว่าราคาควายขยับนะพี่น้องเนาะหน้าสวยต้นโตดีอัตลักษณ์ได้เลยพี่น้องเนาะ แข้งขาดีนะห้อยเวียดกำลังต่อรองห้อยฟูกอยู่ <laughs> 25เพิ่นเปิดไว้ต้นโตดีดีควายงามเพิ่นละพี่น้องเนาะเป็นควายงามของห้อยฟูก ได้ควายงามมาห้อยฟูกเนาะมื้อนี้เนาะ25เนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยฟูก065 343 2453พี่น้องควายงามห้อยฟูกบัก ควายแม่สาวหน่อยงามเป็น25เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะนี่ควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่ะงามของเพิ่นถ่ายงามเพิ่นจูงไปแล้วพี่น้องเนาะอ่ะ เบิ่งบรรยากาศโอ้คู่นี้ก็งามพี่น้องป้าดควายมางามเพิ่นพี่น้องเนาะ มีแต่ตัวงามมื้อนี้ควายพี่น้องเนาะโอ้ยควายเพิ่น ขออนุญาตถ่ายทำด้วยครับผม เปิดจังไดตัวนี้ครับ
คู่นี่เปิดไว้ 64,000
โอ้คู่นี่เด้อพี่น้อง 64,000 เพิ่นเปิดไว้ เอื้อยน้องกันโอ้ยมีแต่ตัวงามพี่น้อง แสดงว่าผู้เลี้ยงเพิ่นนี่สนใจควายเขาได้พี่น้องเบิ่งที่ละเบิ่งหุ่นควายทั้งสองตัวคอกเดียวกัน งามทั้งสองตัวเลยพี่น้อง 64,000 เนาะสองตัว 64,000 ตันทั้งสองแม่เอื้อยแล้วกันแม่สาวน้อง อันนี้ได้ลูกหรือบ่ฮึนี่
ได้แล้วครับ
น่าจะได้นะเนาะแยกลูกมางามงามพี่น้องงามเป็นควายงามพี่น้อง64เอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้สบายเลยมีแต่ควายงามเพิ่นพี่น้อง64มาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
093
093
025
025
9392
9392เนาะพี่น้องผู้ใดอยากเอาควายไปเลี้ยงคู่นี้ได้เลย64ต่อรองได้พี่น้องต่อรองเอาพี่เต่าตัวงามพี่น้องผู้ใด ขอบคุณหลายๆครับผมมันควายงามเพิ่นพี่น้องงามงามทุกตัวของเพิ่นพี่น้องงามยาวอาลาดตนโตอุ้ยผู้ใดเบิ่งพี่น้องอันนี้น่าจะท้องแล้วบ่จักพี่น้องเนาะเอาไปรุ่นเอาพี่น้องเนาะควายงามเพิ่น อุ้ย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  <laughs> ตัวน้อยๆตัวน้อยๆตัวน้อยๆ <laughs> ได้ยักตัวแล้ว หัวตาได้สอง <laughs> ซื้อก็ยากขายก็ยากเลยเนาะผู้ใหญ่บ้าน
ขายบ่ยากขายมัน
โอ้โอ้ติ แต่ว่าควายงามหลายมื้อนี้เนาะ ควายงามหลายหลาย ควายงามหลายควายเป็นตาซื้อหลายแต่ซุ่มนี่ก็เป็นตาซื้อพี่น้องควายเพิ่นมีแต่ตัวงามบ่ฮู้เพิ่นสะดวกบ่พี่น้องอ่ะมาเบิ่ง นี่ทางนี้ก็งามพี่น้องเนาะโอ้ยมีแต่ควายงามเพิ่นพี่น้องหุ่นดีๆงามทั้งนั้นเลยพี่น้องเนาะสองแม่สาวงามบ่ฮู้เพิ่นสะดวกบ่มาขออนุญาตเพิ่นพี่น้องลางคนเพิ่นก็บ่สะดวกพี่น้องเนาะขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผม แม่สาวตัวนี้เปิดจังไดครับ
แม่สาวนี่สิเอา เท่าใดของมันล่ะ 20,000ตัวเดียวนี่ดิ
ตัวเดียวนี่เท่าไหร่
เอา22,000
22ตัวนั้นแหละครับ
ตัวนั้นเอา27
27 22 27มีแต่ตัวงามเนาะ มันมาจากไสคืองามแท้
มาจากรัตนะ
รัตนสุรินทร์เนาะบู๊ยพี่น้องตาแต้มแจ่มจำอัตลักษณ์ได้เลย2 2 2 7เนาะ27งามงามพี่น้องตัวนั้นงามเป็นแม่สาวสวยหุ่นดีโครงสร้างใส่ได้เลยสูงประมาณ135บวกเลยพี่น้องตัวนั้น40ได้เนาะโอ้140ได้งามเด้พี่น้องตัวนั้นงามงามตัวนี้22ตัวนี้ก็หุ่นดีสีดีต้นตัวดีเนื้อหนังดีได้มาหลายบ่ครับเฮา แม่นเบิดเลยบ่นี่โอ้เพิ่นได้มาหลายแต่ว่าเด่นๆนี่2ตัวอ้าวผู้ใหญ่บ้านมักล่ะ ผู้ใหญ่บ้านมักแล้ว4ใส่แล้ว22 27ผู้ใหญ่บ้านเอาแต่ควายงามเด้มีแต่ตัวงาม เออมักแต่งามๆ <laughs> งามตัวนั้นแฮงงาม ตัวนี้แฮงงามควายเพิ่นงาม งามทั้งสอง <laughs> เปล่าเขียนเปล่าเขียน ควายงามอีดีพี่น้องควายงามงามพี่น้อง
เบิดได้งอกไปทางดังนี่ได้คุย
<laughs> ควายงามอีดี
เจ้าโดด
ให้เพิ่นเท่าใดล่ะบ่ท่านให้ล่ะบ่ บ่ท่านให้เนาะ เออ21พอได้ตัวนั้นงามตัวนั้นสูงๆก็งามคือกัน ควายงามเพิ่นอยู่นี่ตัวพี่น้องเนาะควายงามเพิ่น
เจ้าน้อยไปทายเฮ็ดลูกหูบ้านเฮาเด้อ
ใส่ก่อ
เฮ็ดลูกหูก็ได้สิออก
อยู่ไส
บ้านท่าตาลมัน
โอ้บ่
โคกน้อยเฮา
มันโคกน้อยเฮาพุ่นล่ะติ <laughs> ห้วยสิไปอยู่มื้อฮื้อนี่
ไปเด้อ
<laughs> เออสิไปอยู่มื้อฮื้อนี่โอ้ยอยู่บ้านได้แท้
ตาสมดี
โอ้บ้านลาดส้มดีเนาะลาดส้มดีสิไปบ้านไร่ดงมื้อวันมื้อฮื้อสิไปไร่ดง
แม่น
<laughs> อ้าวได้ล่ะ ได้แล้วล่ะ
40,000ตัวไหน
<laughs> 40,000เท่าไหร่ว่าซั่น เพิ่นให้39,500
โอ้ยบ่ได้แบบนี้บ่ได้ดอก เบียร์มาเลย ยัง เบียร์มาเลยแบบนี้
เอาเมียมาเลยว่าซั่น
โอ้ย เอามือดิสิขึ้นตัวกันคนละเสีย
เท่าไหร่ล่ะได้คือจัดเขาไว้เนี่ย โอ้โอ้คนละตัวโอ้นึกว่าซุ่มนี่โอ้นึกว่าซุ่มนี่ ซุ่มนี่เพิ่นว่าทันได้กันอยู่เนาะ2227เนาะมาขออนุญาตเบอร์โทรนำผู้ใดเนาะ อ่ะใส่ก่อน
บ่ได้ใส่
โอ้นี่บ่มาขออนุญาตเบอร์โทร อ่ะ คู่นี่
088
088
109
109
7837
7837ควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะ2227พี่น้องเนาะผู้ใดสนใจอยากเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดโทรมาเบอร์นี้เลย โอเคเลยครับผมจากรัตนบุรี โอเคเฒ่าแก่เบิดจากรัตนบุรีสุรินทร์พี่น้องควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะควายงามทั้งสองตัว27 22เนาะงามของเพิ่นอีหลีพี่น้องเนาะอยากเลี้ยงโทรมาต่อรองเพิ่นได้มันหมานครับผมขอบคุณหลายๆครับผม อ่ะยังมาอีกโซนหนึ่งพี่น้องไปเห็น ห้อย เป็นยังไงเฮาได้ขายหลายแล้วบ่งัวเฮา โอ้หมานครับ เดี๋ยวสิมาสายงัวอยู่ไปสายควายก่อน โอ้ยเพิ่นได้ควายตันมาสวัสดีครับห้อยเต้ย ได้2 ตันมา2 ตันควาย2 ตัน <laughs> ตันทั้งสองตัวพี่น้อง ตันทั้งสองตัวอุ้ยตันครับโตประคอข้อประเข็งนี่เขาเอิ้นว่าโตประคอข้อประเข็งดีเป็นสายเหนือของห้อยเต้ยเพิ่นพี่น้องเนาะตันอีหลีพี่น้อง สายส้นก็ได้ตัวนี้ ยังได้กี่ตัวนี้ ได้กี่ตัว ยังไม่ได้มันเป็นยังไง อืดบ่ฝืดมากบ่ <laughs> ยางเป็นไงฝืดมากบ่ แพงโอ้ยยังแพงอยู่ท่านห้อยยางจากเวียดนามห้อยยางรูปรอเพิ่นจากเวียดนามยังว่าแพงอยู่ได้กี่ตัว ยังไม่ได้อยู่นี่มาเอากับห้อยเต้ยนี่ ห้อยเต้ยยังแพงกว่าท่าน <laughs> เต้ยยาวอยากได้จักบาท
70,000ครับ
ฮะ
70,000
7 2 ตัวนี่7ยางไม่แพง7 2 ตัว <laughs> ยางบ่ปากเลย70,000เนี่ยพี่น้อง2 ตัวตันทั้งสองพี่น้อง ตันทั้งสอง อ้วนทั้งสอง ส้นก็ได้เพิ่นว่าตัวนี้หน้าไปแปรเพิ่นว่ามักส้นเพิ่นว่า อ่ะเวียดนามเพิ่นสิเอาไปส้นเพิ่นว่ามันแปรอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยเตย063 298 5027เนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองห้อยเตยจากรองคุณตะการพืชผลอุบลราชธานีได้สายเหนือมาถึง2 ตัว พี่น้องตัวประคอข้อไปเข็งตันตัน ยังก็ลืมล่ะ เท่าไรก็ล่ะนะ70,000นะพี่น้อง70,000ถือตัวละ30กว่าเนาะตัวละ35อ้าวขอบคุณหลายๆมาเด้อห้อยเตยเด้อให้ได้ขายทั้ง2ตัวพุ่นอ่ะเพิ่นขายเป็นคู่แล้วพี่น้องเนาะตัวบักใหญ่เพิ่นพี่น้องมาเบิ่งควายใหญ่เพิ่นพี่น้องควายแม่ลูก ลูกแม่บ่นี่มาขออนุญาตเพิ่นพี่น้องแต่ว่าแม่เพิ่นใหญ่อีหลีพี่น้องแม่ใหญ่ใหญ่พี่น้องแม่เพิ่นใหญ่ขออนุญาตครับ แม่หยังคือมาใหญ่เด้พี่น้อง <laughs> ควายใหญ่มาเบิ่งควายใหญ่ป๊าด พ่อท้องพร้อมลูกซ้ำนี่ท้องแล้ว ท้องเพิ่น บิ๊กบอสโอ้ตัวนี้บิ๊กบอสท้องยังบาดนี่ บิ๊กเบิร์ด บิ๊กเบิร์ดตัวนี้บิ๊กเบิร์ด ของหยังก่อน
ท้องเบิ่มจูเนียร์ครับ
เบิ่มจูเนียร์เบิ่มจูมาเบิ่งควายใหญ่พี่น้อง4 เดือนกว่าแล้วพี่น้อง มาเบิ่งควายอ้วน เสียเวทมันแล้วบ่ บ่ใหญ่พี่น้องใหญ่ใหญ่ต้นโตบักใหญ่เลยพี่น้องใหญ่อ่างดีพี่น้องอ่างใหญ่สูงร้อยเกือบ140พี่น้อง140บวกลบแต่ว่าตอนนี้ท้องเพิ่นตามลงนิดนึงพี่น้องตอนนี้ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดเพิ่นพี่น้องงามงาม ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดงามอีหลีพี่น้องสายพอด่างเพิ่นงาม โคมนี่เปิดจังได
เปิด 48,000 ครับ
พี่น้องราคาอุ้ยราคาพอต่อรองอีหลีพี่น้องพอเอาไปเลี้ยง 48,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องหน้าต่อรอง2ตัว3หัวใจพี่น้องบุ้ยราคาควายงามพี่น้องควายงามเด้แม่เพิ่นนี่ถือว่าสายเพิ่นหน้าเลยสายบักใหญ่เลยพี่น้องลูกสาวงามแล้วลูกสาวมาสวยแล้วบิ๊กเบิร์ดสายเพิ่นพี่น้องในท้องเพิ่นเบิ้มจูเนียร์เนาะ
ครับผม
โอเคเลยมาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
094
094
869
869
9320
9320ผู้ใดสนใจฟ้าวโทรมาเอาไปเลี้ยงพี่น้องควายงามควายใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นมาจากไสก่อนล่ะ
ล่าสีสไลด์
ราศีสไลด์สีเกียรติพี่น้องเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆมันครับผม ควายผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องทางพี่ควายใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะ อ่ะควายใหญ่เพิ่นทางพี่พี่น้อง ผู้สายเนื้อแต่ว่าวันเต็มแล้วพี่น้องเนาะอ่ะนี่คือบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องก็คือคักพอสมควรเอาประมาณนี้ก็เนาะพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนีเบิดสิ้นกันสวัสดีครับ